สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการถามจริงตอบตรงนะครับ อันนี้เป็นเทปที่สอง ของรายการแล้วนะครับ วันนี้วันที่เจ็ดธันวาครับ ผมกำลังจะเดินทางไปเพชรบุรีนะครับ ไปร่วมกองถ่าย ภาพยนตร์คริสต์มาส God Bless You นะครับ ที่จะ on air วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ของปีนี้นะครับ เป็นฉาก caroling ก็กำลังเดินทางครับผม มี คำถามอยู่ที่ว่า ทำไมคนถึงไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับ ทำไมคนถึงไม่กล้าที่จะไปข้างหน้า นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ปีข้างหน้าเราจะทำอะไรใหม่ๆไหม เราจะก้าวทำสิ่งใหม่ๆไหม มีอุปสรรคของการที่เราจะก้าวไปข้างหน้าครับ อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เรียนรู้นะครับ ว่าในปีข้างหน้าเราจะทำสิ่งใหม่ๆได้อย่างไร อุปสรรคแรกนะครับก็คือ การที่เราเฉยชาครับ การที่เราเป็นคนเฉยชา ก็สะท้อนว่าเราเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่นะครับ เราก็จะอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ คิดว่ามันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องพัฒนาอะไร อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นอุปสรรคทำให้เราไม่ได้คิดสิ่งที่สร้างสรรค์หรือสิ่งใหม่ๆนะครับ ก็จะทำให้เราไม่ก้าวไปข้างหน้านะครับ สิ่งที่สองจะเป็นเหตุทำให้เรา ไม่ก้าวไปข้างหน้าก็คือการที่เรากลัวกับอุปสรรคปัญหา นะครับ อุปสรรคปัญหาทำให้เราไม่ก้าวออกไปในการทำสิ่งใหม่ๆ กลัวยากลำบากนะครับ แน่นอนการที่เราจะทำสิ่งใหม่ๆ ต้องเผชิญกับความยากลำบากนะครับ แต่ความยากลำบากที่เราเผชิญนั้น เราก็จะได้รับผลที่ดีต่อการที่เราอุตสาหะนะครับ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือก้าวไป ในสิ่งที่ใหม่ขึ้น เราต้องไม่กลัวอุปสรรคปัญหา นะครับ และสิ่งที่สามนะครับที่พอจะพูดคุยกันวันนี้ ก็คือการที่เราอ้างว่าเราเป็นคนที่ไม่พร้อม นะครับ ไม่พร้อมที่จะทำสิ่งนั้น ไม่พร้อมที่จะทำสิ่งนี้ การไม่พร้อมนั้นก็คือการมองตัวเองนะครับ มองตัวเองเป็นศูนย์กลาง หรือมองความจำกัดของตัวเองนะครับ ต้องการทำสิ่งที่ ตัวเองคิดว่าทำได้ อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ทำให้เรานั้นเป็นอุปสรรคในการที่เราจะก้าวทำสิ่งใหม่ๆนะครับ ทุกคนมีข้ออ้างอยู่เสมอครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับ ทุกคนมีเหตุผลที่ดีสำหรับตัวเองอยู่เสมอ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะเป็นคน ที่จะก้าวไปข้างหน้าทำสิ่งใหม่ๆ เราต้องก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆเหล่านี้นะครับ อย่าบอกว่าตัวเองไม่พร้อม ถ้าเราไม่พร้อมเราต้องสร้างโอกาสครับ โอกาสก็จะทาให้เราสามารถทำสิ่งใหม่ๆได้ นะครับ มีพระคัมภีร์อยู่ตอนหนึ่งครับผม มีพระคัมภีร์อยู่ในหนึ่งทิโมธีนะครับบทที่สี่ข้อที่สิบสองบอกว่า อย่าให้ใครดูหมิ่นประมาทความหนุ่มแน่นของท่านแต่จงเป็นแบบอย่างแก่คนที่เชื่อทั้งปวง ทั้งในวาจาการประพฤติในความรัก ในความเชื่อและในความบริสุทธิ์นะครับ เราทุกคนมีพลังอยู่ในชีวิตครับอยู่ที่ว่าเราจะใช้พลังนั้นหรือไม่ ก้าวไปด้วยความเชื่อครับ ก้าวไปด้วยความมุ่งมั่น เต็มไปด้วยความรัก ของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตเราดำเนินชีวิตที่ชอบธรรม ผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะสามารถทำให้เราได้ทำสิ่งใหม่ๆในปีข้างหน้านะครับ ข้อคิดสำหรับวันนี้หวังว่า ปีข้างหน้าเราจะได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อเราจะเห็นพระเจ้านำหน้าชีวิตเราต่อไปผมเชื่อว่าคุณทำได้ครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ